สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเบลเยียม และเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยแล้ว วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสาม เสด็จพระราชดำเนินกลับจากกรุงบรัสเซลส์ ราชอาณาจักรเบลเยียม ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการโดยมีรัฐมนตรี ข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ อุปทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และลูกเสือชาวบ้าน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินไปราชอาณาจักรเบลเยียมครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงร่วมพระราชพิธีมิสซา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระราชินีฟาบิโอลาแห่งเบลเยียม และพระราชพิธีพระศพ สมเด็จพระราชินีฟาบิโอลาแห่งเบลเยียม ซึ่งจัดขึ้นณมหาวิหารเซนต์ไมเคิลและเซนต์กูดูลากรุงบรัสเซลส์ ราชอาณาจักรเบลเยียมเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทรงร่วมงานถวายพระกรยาหารกลางวัน ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเบลเยียมจัดถวายแด่พระประมุขและพระราชวงศ์จากประเทศต่างๆ ที่เสด็จพระราชดำเนิน และเสด็จไปทรงร่วมงานพระราชพิธีพระศพในครั้งนี้ ที่พระราชวังลาเก้นนอกกรุงบรัสเซลส์ด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนราชวิทยาจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนราชวิทยา ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน ซึ่งเดิมชื่อว่าโรงเรียนกวงตง เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกของจังหวัด ที่พ่อค้าชาวจีนร่วมกันตั้งขึ้น เมื่อปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบ เพื่อให้บุตรหลานได้เรียนรู้ภาษาจีนเพื่อประโยชน์ในการประกอบการค้าในอนาคตอยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนปัจจุบันเปิดสอนทั้งประเภทสามัญตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนและเปิดสอนในสายอาชีวศึกษาในรูปแบบการศึกษานอกระบบภาคค่ำวิชาภาษาจีนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไปในวัยทำงานได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาจีน นอกจากนี้นักเรียนภาคปกติส่วนหนึ่งได้สมัครเรียนภาษาจีนเพิ่มในช่วงภาคค่ำด้วยส่งผลให้โรงเรียนก้าวหน้าขึ้นจนตั้งเป็นมูลนิธิแสงมิตรส่งเสริมการศึกษาและได้ก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลแสงมิตรเป็นโรงเรียนในเครือมูลนิธิ โรงเรียนเน้นการเรียนการสอนทั้งภาษาไทยจีนและภาษาอังกฤษรวมทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่เน้นการสอนภาษาจีนและอังกฤษในทุกระดับชั้น สำหรับการเรียนการสอนภาษาจีนนั้นส่งเสริมทางด้านการใช้ภาษาและการเรียนรู้วัฒนธรรมจีนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งการเขียนพู่กันจีนการปักครอสติชภาพจีนและการเล่านิทานเป็นภาษาจีนรวมทั้งส่งเสริมให้ศิษย์เก่าและนักเรียนภาคค่ำได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียววิทยาเขตจีเหมยเมืองเซียเหมินมณฑลฟู่เจี้ยนสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อกลับมาสอนภาษาจีนที่โรงเรียนราชวิทยาเป็นการสร้างบุคลากรทางการศึกษาด้านภาษาจีนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว
วันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ ที่นั้นนายวิบูลย์คูสกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาพร้อมด้วยนายฉินหยูเซิน ที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรมจีน ผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมจีน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้ารับเสด็จ ในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี จะทรงฝึกซ้อมกู่เจิง และทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมจีน เพื่อส่งคัดเลือกไปแสดงในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่เจ็ด ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานราชวินิตร่วมใจ ห้าเจ็ด วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้องประชุมโรงเรียนราชวินิตถนนราชสีมาทรงเปิดงานราชวินิตร่วมใจ ห้าเจ็ด ในการนี้ประธานเข็มเกียรติคุณแก่ครูเจ้าหน้าที่นักเรียนกรรมการปฏิบัติงานดีเด่นรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนการศึกษาและกิจกรรมของโรงเรียนพร้อมทั้งทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนในชุดบุปผาอาเซียนเฉลิมพระเกียรติ สำหรับงานราชวินิต ห้าเจ็ด สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชวินิตจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อเป็นต้นแบบในการทดลองและปรับปรุงด้านวิชาการรวมทั้งการบริหารการศึกษาโรงเรียนประถมศึกษาทั่วไปและพระราชทานนามว่าราชวินิตมีความหมายว่าสถานที่อบรมสั่งสอนกุลบุตรกุลธิดาให้เป็นคนดีแห่งพระบารมีปกเกล้านอกจากนี้ยังเป็นการให้ผู้ปกครองครูนักเรียนและศิษย์เก่าได้ร่วมบำเพ็ญประโยชน์จัดกิจกรรมเพื่อหารายได้ในการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนทั้งผู้เรียนผู้ฝึกสอนหลักสูตรเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการดำรงชีวิตมีคุณธรรมจริยธรรมและทักษะในการใช้เทคโนโลยี นอกจากนี้ยังมีการนำค่านิยม สิบสอง ประการมาใช้ในโรงเรียนตลอดจนจัดห้องเรียนที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในรูปแบบของเทคโนโลยีสื่อการสอนโดยเปลี่ยนหนังสือตำราเรียนให้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊กเป็นการลดปริมาณการใช้กระดาษและเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนมีช่องทางในการค้นคว้าหรือเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเปิดการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นเนื่องในโอกาสครบรอบ แปด ปีโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและครบรอบ ห้า ปีข้อกำหนดกรุงเทพ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังโรงแรมแชงกรีล่าทรงเปิดการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นเนื่องในโอกาสครบรอบ แปด ปีโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและครบรอบ ห้า ปีข้อกำหนดกรุงเทพเรื่องยอหญิงมิใช่เหยื่อก้าวข้ามความเชื่อสู่คุณภาพชีวิตผู้ต้องขังหญิงซึ่งกระทรวงยุติธรรมจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของหน่วยงานต่างๆที่ร่วมดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อช่วยเหลือเด็กติดผู้ต้องขังและผู้ต้องขังสตรีที่ตั้งครรภ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังหญิงและมีการนำข้อกำหนดกรุงเทพหรือ Bangkok Rules ที่ทรงผลักดันจนเป็นมาตรฐานการดูแลผู้ต้องขังหญิงที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังเห็นได้จากในทุกเรือนจำและทัณฑสถานหญิงพยายามปรับเปลี่ยนด้านกายภาพและด้านจิตใจรวมถึงการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังหญิงและมุ่งหวังให้เกิดความเป็นรูปธรรมในการที่จะลดจำนวนผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำโอกาสนี้ประธานพระดำรัสเปิดการประชุมและทรงเปิดนิทรรศการครบรอบ แปด ปีโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและครบรอบ ห้า ปีข้อกำหนดกรุงเทพ นอกจากนี้ ในการประชุมได้จัดให้มีการอภิปรายในหัวข้อต่างๆจากผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่เรื่องผู้หญิงอาชญากรตัวประกันหรือเหยื่อในกระบวนการยุติธรรมภายใต้วาทกรรมยาเสพติดมาตรการที่มิใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิง ผู้แทนหน่วยงานต่างๆและประชาชนไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันในวันนี้ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชมีผู้แทนจากชมรมและหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิเจ้าหน้าที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบสอง จังหวัดชลบุรีคณะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลคอกช้างอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาจำปาและอบต.นาจำปาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จังหวัดขอนแก่นคณะครูนักเรียนโรงเรียนหัวหินและชมรมอาสายุวกาชาดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมราชูทิศและโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้าราชการกรมทหารราบที่ แปด ค่ายศรีหราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นชมรมนักศึกษาทุนต้นแบบความดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี ผู้แทนลูกเสือราชอาณาจักรภูฏานและสิงคโปร์พนักงานธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาหัวช้างอำเภออำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง คณะสหกรณ์เครดิตยูเนียนคอหงจำกัดอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตลอดจนประชาชนจากจังหวัดสุรินทร์พัทลุงชัยภูมิชลบุรีนครราชสีมาสตูลราชบุรีและนนทบุรีที่พร้อมใจกันไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ